สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แห่ส่องทะเบียน ฮือฮา เหรียญรุ่นจีวรบิน พระซ้อนจักรยานยนต์ ปลุกเสกเข้มขลัง คอหวยส่องทะเบียนเสี่ยงโชค ฮือฮาวัดดัง สร้างเหรียญรุ่นจีวรบิน มีรูปหลวงพ่อกวยเกจิดัง ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ ก่อนเข้าพิธีปลุกเสก คอหวยไม่พลาด ส่องเลขทะเบียนจักรยานยนต์ไปเสี่ยงโชค เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ที่วัดมาบตาพุด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นจีวรบิน 66 หลวงพ่อรวย เป็นเหรียญที่ได้รับความสนใจอย่างมากกับรูปแบบของเหรียญที่เป็นรูปของหลวงพ่อรวย ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อรวย นั่งซ้อนรถจักรยานยนต์ โดยมีคนขี่ ด้านบนมีตัวหนังสือ แคล้วคลาดปลอดภัย ด้านหลังเป็นยันต์สามแถว พร้อมตัวหนังสือ สุขุม ธรรมธาดา หลวงพ่อรวย อัคคสาโร วัดมาบตาพุด และค้าขายร่ำรวย จนเป็นที่ฮือฮาของลูกศิษย์ โดยเป็นการสร้างของทีมดาราสายบุญ ในนามวัดมาบตาพุด เพื่อปัจจัยสร้างศาลาหลังใหม่ของวัดมาบตาพุด เมื่อไปถึงวัดมาบตาพุด บริเวณพระอุโบสถหลังใหม่ จัดพิธีพราหมณ์ก่อนพิธีปลุกเสก โดยนำรถจักรยานยนต์คันใหญ่ สีแดง เมทัลลิก ป้ายทะเบียน ขไข่ 2186 ระยอง จอดอยู่ตรงทางขึ้นโบสถ์ ต่อมาหลวงพ่อรวย เจ้าอาวาสวัดมาบตาพุด เดินทางมาถึงและขึ้นซ้อนจักรยานยนต์เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนจะเข้าพิธีปลุกเสก ท่ามกลางความฮือฮาของลูกศิษย์ที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสก แห่ถ่ายรูปกันเพียบ ส่วนคอหวยก็ไม่พลาด ถ่ายหมายเลขทะเบียนเพื่อนำไปเสี่ยงโชค นายอรรถพล จิตติเลิศเรืองกุล ประธานผู้จัดสร้างทีมงานดาราสายบุญ กล่าวว่าสำหรับการสร้างเหรียญหลวงพ่อรวย จีวรบิน 66 ได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญหลวงพ่อโก๊ะ วัดเก้าห้อง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองสุพรรณบุรี รุ่นนี้ทางผู้จัดสร้างต้องการทำออกมาเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิหลังใหม่ที่วัดมาบตาพุด และแจกผู้ใช้รถบนท้องถนน อาทิ อาชีพ ขับแกร็บ ขับจักรยานยนต์รับจ้าง ทุกพื้นที่ทั่วไทย ที่ต้องรับส่งผู้โดยสาร หรือผู้นิยมที่ขี่รถชอปเปอร์ บิ๊กไบค์ เป็นต้น ให้แคล้วคลาดปลอดภัย กับบารมีหลวงพ่อรวย เกจิชื่อดังแห่งยุค นอกจากนี้จะแจกเหรียญให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนฟรี โดยจะเดินทางไปแจกกันทั่วประเทศ สำหรับหลวงพ่อรวย เจ้าอาวาสวัดมาบตาพุด เป็นศิษย์เอกหลวงปู่หิน พระเกจิดังจังหวัดระยอง เคยนั่งปกร่วมกับหลวงปู่ทิมหลายครั้ง หลวงพ่อรวย อายุย่าง 89 ปี บวชมากกว่า 55 พรรษา หลวงพ่อรวย ลูกศิษย์ลูกหา ร่ำลือในพุทธคุณ หลวงพ่อรวยทุกๆวันจะมีลูกศิษย์มาหาและมานิมนต์เจิมบ้าน เจิมรถ เจิมหน้าผาก คำสอนของหลวงพ่อรวยจะสอนให้ลูกศิษย์ยึดมั่นในความดี ประพฤติดี เครื่องรางของขลังที่หลวงพ่อรวยปลุกเสกถึงจะส่งให้คนที่นำไปใช้ได้พุทธคุณ มีเมตตา มหานิยม โชคลาภค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย บรรดาลูกศิษย์ที่มาร่วมงานภายในวัด ต่างจองเหรียญรุ่นจีวรบิน หลวงพ่อรวย เพราะเป็นเหรียญที่แปลก และศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อรวย ส่วนคอหวยไม่พลาด 2 เลขเด็ด เลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ 218 186 และเลขหางประทัด 431 และ 37 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ